มองข้างบนเนาะเกี่ยวข้างบน
พ่อจับ
ขึ้นไปสิ ขึ้นไปสิ อืม อ่าตอนนี้ขึ้นมานี่ขานี้ขึ้นมานี่
ไม่มือก่อน มือจับข้างบนก่อน
เออมือมือจับมือจับข้างบนมือมือจับข้างบน มือจับข้างบนนี่นี่นี่
อืม แล้วเท้าค่อยตาม
ขามานี่ขามานี่ ขาขึ้นมานี่ อ่ะ
อีกข้างมานี่ลูก ดึงใช้มือดึง
มือมือมือดึงมือจับนี้ เออโอเคจับนี้อ่ะขานี้ขึ้นนี่ โอเค อ่ะเออ
เออ ใช่ถูกต้อง
นี่นี้นี้
ถูกต้องเอาขามานี่
ขาขา
ขามาล็อกนี้ต่อ
อื
เออ
มเก่งมาก
พ่อจับ
ขึ้นไป โอเคมีตรงนี้นี่
อ่า
เออ
ขามา
ขามานี่
สีนี่นี่ก็ได้ นี่ก็ได้อ่ะ
โอเค มองบนเลย มือถึงไหม นี่อันนี้มือซ้ายมานี่ เออเออขาขึ้นไป ขาตรงนี้ก่อนนี่ นี่ขานี้ไม่ล้มไม่ล้มตายอยู่อ่ะมือขึ้นไป เหยียบตรงนี้ก่อนแล้วมือขึ้นไปมือมือมือ ไม่ลื่นหรอกคุณตาจับอยู่ นี่โอเคอึ๊บอึ๊บอึ๊บไปเลย อึ๊บ
อื
โอ้โหเก่งมากจับ
ม เออ จับถึงสุดแล้ว พอแล้ว
อ่ะ
พอ
อันนี้ชอบครับอันนี้ชอบ <laughs> อ่ะลงดิไหนลองลงดิอ่ะลงมา อ่าลงมือเหยียบตรงนี้
เออ แล้วก็มือจับค่อยๆลงมา
มือจับ มือจับอ่า
เอาเท้าจะเท้าวางก่อน
เอาเท้าหาลงมาเท้า
ข้างซ้าย เท้าข้างซ้ายไปสีม่วง
อ่าขา
โอ้ยมีนี่ด้วยพ่อ
อ่ะ
โอนิชาบูมีบุฟเฟ่ปลาบุฟเฟ่ปลากระพง
อ่า จับมือไว้นะมือจับไว้นะขาหย่อนมา
เออ
อ่า เหยียบเอา
เหยียบดีอ่า
อ่าขาลิงลงมานี่
ขานี้ลงมา
ลงมาขาลงมา อ่า
อืม
ถึงไหม
มือเลื่อน โอ้ย มือเลื่อนมาจับตรงนี้
อ่า
ไม่เป็นไร
ไม่
ไม่เป็นไร
ลูก
เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคุณตาจับอยู่
ไม่เป็นไรลูกคุณตาจับอยู่หนูต้องหัดสิ
ไม่เป็นไรคุณตาจับอยู่
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เออ
มาอย่างนี้
ไม่หัดจะได้เหรอลูก
นี้
อืม
เออ
อ่า
อ่ะมือจับนี้
เอามือมาจับเอาเหลือง
<laughs> เออ
ลงมาเอาตัว
อ่ะ <laughs>
จับอยู่จับอยู่
คุณตาจับอยู่นี่ไง
จับอยู่
เออ ค่อยๆลงมาดิ เออ
นี่ไงเออ
เนี่ยเอาขามาอย่างนี้อ่า
อันนี้จับนี้อันนี้ใหญ่ๆเลยมือจับนี้โอเค
โอ้ นี่นี่มันสไปสไปเดอร์แมนนี่นะ
เออ สไปเดอร์แมนดีกว่า
เก่งจังเลยพี่โอมดูอารมณ์
อ่ะลง
อ่ะตรงนี้อึ๊บ
เออ
นี่ขาจับนี่มือจับนี่อันนี้มือมือ
โอ้
เออสไปเดอร์แมนดีกว่า
อ่าขานี้ขาดูมองมองตรงนี้มองนี้ขาลงมานี้ขาลงมานี้
เออถูกต้อง
เออ โอเค เอามือมาจับนี่
มือมาจับนี่แทน อ่ะ
อ่ามือ มาจับนี่ อ่าแล้วหย่อนมาขาขาหย่อนลงมา
อืม เท้า เท้าข้างขวาหย่อนลงมา
ถึงคุณตาจับอยู่
จับอยู่อ่าอ่า
อ่ะขาหามาขาอึ๊บอึ๊บ
ขามาลงวันนี้ปึ๊บ
อืม
อ้าวลงเลยปืดเลย
อย่างนี้
<laughs> ลงแล้ว
เอามือจับนี่ปล่อย
ลงแล้ว
ปล่อยดิมืออะ
อ่าเสร็จแล้ว
เก่งมากเลย
เป็นไง
บุฟเฟ่บุฟเฟ่นี่มีปลากระพงด้วย
โอ้
แน่นอน
หาแต่ของกิน
เอ้าหิวอ่ะเออ
เอาขึ้นดิ อันนี้ขึ้นยาก
บ้าป่ะ
ไม่ยาก
ยากไหมไม่ยากอ่ะอันนี้เก่ง อ่าปีนได้ปีนไป โอ้อึ๊บอือหือ
อุ้ย
ขึ้นไป อย่าขาล่วงไปหลัง อ่ะอีกข้างหนึ่งขึ้นมานี้ เอออึ๊บ ไม่เอาแล้วเหรอมานี้อ่ะข้ามนี้ ข้ามมานี่เลย อ่ะก็ข้ามมาตรงนี้ปีนตรงนี้ไง แฝงขาก่อนนะแฝงขาหาก่อนเนี่ยแฝงขาหาก่อน เจอแล้วก็เอาเจอแล้วก็ลูดลงมา นี่จับตรงนี้มือจับตรงนี้